โดยการกำจัดนั้นก็ไม่ได้หมายความเราจะตัดได้ขาดมีความจำเป็นต้องยับยั้งอารมณ์ของสังโยชน์ทั้งสิบประการคือหนึ่งสักกายะทิฐิ ที่มีความรู้สึกว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราต้องยับยั้งทิ้งไว้เสีย คือว่ามันเป็นแต่เพียงธาตุสี่เข้ามาผสมกัน มีอาการฐานที่สองไม่ช้ามันก็ตาย เราไม่เป็นอรหันต์ก็ช่างเรายอมเคารพนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ยับยั้งในกามารมณ์ยับยั้งในความโกรธไม่หลงในรูปฌานและอรูปฌาน ไม่ถือตัวถือตนแม้แต่กับหมาก็เราเราก็เล่นได้ หมาเล่นกับเราเราก็เล่นกับหมาหน้าหมาตะกายหลังตะกายหน้าก็ปล่อยตามใจหมาเราไม่ถือตัวไม่ถือตน หน้าอารมณ์เราก็ไม่ฟุ้งซ่านหวังนิพพานหวังไปไปที่ไปที่เดียวแล้วเราก็ไม่เห็นว่าพรหมโลกเทวโลกมนุษย์โลกดีเราเห็นนิพพานดีเอากันแค่เป็นประเพณีนิยมและประจำใจจะเป็นอรหันต์หรือไม่ไม่สำคัญ